ลองยัง สวัสดีครับ พี่น้องพ่อกับหนุ่มนาในคนเก่ากับแม่คนเดิมครับ มื้อนี้บรรยากาศร้อนครับพาพี่น้องมาเล่นน้ำครับ มาตึงแหจีปลาพี่น้อง แต่ว่าก็ลงก่อนมือกล้องกันละมือกล้องก็ซาลายโอ้ย
มือกล้องหิวข้าวติ
มากับหนุ่มดัมเปอร์ครับ มันงุ่มถ่ายอยู่คน
ครับน้ำเปลือกครับ
ตึกถ่ายเพื่อนแล้วครับ เขาก็ได้ปลาเสียตัวพี่น้อง
ปลาตึกแท้ตัววันตลาด
ปลาตึกมันมาจากตลาดดอกเจ้ากระไดโอ้ยเห็นว่ากระไดเนาะฝีมือล้วน
บ่ <laughs> จักแหลหังได้ยินว่าไปตลาดก่อนหัว
ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่เป็นปลาเลี้ยงปลาหยัง นะครับ มาส้มครับมาส้ม
น้ำเลิกอยู่บ่ครับนี่หนุ่มนาใน
บ่เลิกบ่เลิก
เพียงเอลเพียงเอลครับเพียงเอล ใส่แหละตัวเฮาซื้อไว้มามัดไว้นี่
ไม่
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นครับบ่แม่น
จับปลาขึ้นมาอยากเป็นบาทได้พี่น้อง มันส้นขอบปูนหลายแล้วว่ะ
บ่แม่นปลาธรรมชาตินี่ล่ะ
หนุ่มนั้นหนุ่มดำปื้อนี่ได้ยักโตอยู่บ่นี่
นุ่มลำปื้อว่าอย่าประคอเลยนี่จังหวะอันนั้น
แม่นบ่น้อ มุดเบิ่งกันน่ะมุดเบิ่งกันน่ะมุดจมอยู่บ่น้ำนั่น
โอ้เดี๋ยว
<laughs>
อะไรพี่น้อง
ก็คอยใส่
มอยปูมีปลายัง ใส่ว่าอย่าปลาอยู่ใช่ก่อน
แล้วมองนึงมองนึงอยู่บน จักแปลไปใส่
ปลาดุกก็คือ
ตากล้องก็งุ้มซอยเด้อพี่น้อง
งมช่วยกันตะกล้องกระได
จักแม่นบ่แม่นบุตรบ่าวดำปื้อตัวแล้วบ่จัก
บ่เหยียบอีหลีอยู่
เดี๋ยวไปลิ อึบอึบอึบ
บรรยากาศร้อนครับพี่น้อง
อู้นี่ ตากล้องเหยียบพี่น้องตากล้องเหยียบ
ไปยัง
ปลาคอปลาคอ
โอ้นั่น
เดี๋ยวตีแห้งบ่ได้กล้องสิเหี่ย
ไม่ดูบ่
แม่นๆอยู่ซื่อนี่ล่ะ
เสือ
อู้มันอยู่ตีนแหเลย
มันอยู่ตีนแหละ
เดี๋ยว มันหลุดว่าคั่น
กูมาเป็นเห็นแล้วเว้ย
เอ้ยเลยเดี๋ยว ไปไป
ยัง
โอ้มันอยากสลัดเว้ยมันอยากสลัด
โอ้ปลาสลัด
มันเทื่อน้ำเปลือกมันกินปลาดูมันคือบ่สลัดมันก็โง่
<laughs>
เห็นที่บ่
กูสู้เลย เฮ้ย มากมากเลยบ่
มันไล่ไปทางพุ่นละ โอ้ย บรรยากาศครับพี่น้อง จีปลาขางน้อง สุดยอดเลยแหล้วคุณ
บรรยากาศ
กองเสีย ได้ประโยชน์ยังหันกระได โอ้ยประโยชน์
มุดแล้วพี่น้อง เฮ้ย ว่ามันพ่อ
มุดเหี่ยวดอกหมอนี่ ดำปื้อนี่
ออกแล้วบ่จัก
บ่มันอยากสลัดมันอยากสลัด
บ่
เออ แบบว่ามันสิบ่ดิ้นบ่หยังนำสินอนอุหลูหย่อนโลด
โอ้คันเราบ่ได้ตัวนี้เราขี้ร้ายกว่าปลาเดะนี่
โอ้ย
ตมมาเลิกสิดึงขึ้นบ่ล่ะแหนี่
จักหรือมันตะลูกบ่จังมื้อนี้
<laughs>
ห่วย มันสลาดเกินไปเลย
น้ำปื้อกินปลาคือว่าสลัดวะ โอ้ย
มันแหล้วกินแต่ปลาท่องโก๋เว้ย
น้องก็บ่แม่นน้องปลาเลี้ยงเด้อน้องปลาธรรมศาสตร์น้องตะพ่อตะแม่ เกิดมาก็เห็นโลด
โอ้บ่เห็นอีหลีบ่ปะ
เออบ่เห็นอีหลีว่ะ
ส่วนชื่อเดี๋ยวมึงบอก
เอาเลย
โอ้ตัวใหญ่อยู่เดะ
ใหญ่เนาะ
ไง ทุนสองเทื่อหุ่นตัวมึงไง ใครวะ
คันบ่มีกล้องนี่มุดแล้วว่างั้น
เออเหนียวนี่ ตุ่มมี
เห็นบ่ มันสิไปไสวะ
เนาะมันบ่ออกหรอกนี่ มันบ่ออกครับมันก็สิฉลาดถึง
หือ
เดี๋ยวมันเหนียวกันแน่นี่ มึงงมติเลย
ได้แล้วบ่
บ่ได้บ่
บ่ดูก็บ่สู้บาด
บ่
บ่คันบ่แล่นอยู่ในแหสิบ่ว่าพอดีนะเดี๋ยวนี้
บ่แม่น อยู่ในแหนี่มีตัวเดียวคือปลาคอตัวเดียว
อ้อ มุดเบิ่งบ่คือจั่งใด
นะเดาเบิ่ง
สมัยแต่กี้นี่ หนุ่มนาในนี่เอาข้าวติดดังมุดเอาปลาเด้พี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวมันลืบแล้ว
แต่กี้เลาเอาข้าวติดดังมุดเอาปลาเด้แต่กี้
ตานี่ก็คมแต่เด้ตะกี้ <laughs> เกี่ยวเขามันสิใส่เกี่ยวยาก
<laughs>
นั่งอยู่ก็แท้ตาสิปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ฮ้วยพี่น้องมันสิบ่ได้อีหลีบ่ปลาตัวนี้พี่น้อง
เอาเลย
โอ้ย
บ่มันพ่นออกนะ
มันออก
มันเลาะเลียบตีนแหไปนี่แต่มันบ่มีนี่
มันสิดึงแหขึ้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้มุดแล้วพี่น้อง
มันเหี่ยวบ่
มุดแล้วพี่น้องมุดแล้ว
เอาเอา
มุดแล้วพี่น้องอื้อ
เอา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 สู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขา
เอาพี่น้อง
มันเขียวอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
บันไดโลด ดำปื้อดำ ดำปื้อ
ของจริงพี่น้องของจริง
ดังบาดเบิด
ส้นก่อปูนไหล
น้ำปื้อเอาแนวใส่ น้ำปื้อก็มัดเป็นแน่นพะโล คักพี่น้องคัก
สุดยอดพี่น้องสุดยอด โอ้ตัวโล่ด้วยนอนนี่
โลโล
แล้วมันยังปลาตัวใหญ่อยู่เนาะ
จับจับดิจับไปดิ จับมันดิ
กินหลายตัว
จับทั้งเรื่องผมไม่สั่นขึ้นจับ
จับ
โมเมนต์เลย
โอ้ยสิเทปลากันละพี่น้องวะ
ใจตกซ้ำโหลด
สิเทปลากันแล้วพ่อพระแล้วบาดนี้
น้ำปื้อนี่เอาออก น้ำปื้อนี่ติดตลกอยู่เลยเลย ตลกอยู่เลยเลย
โอ้ โอ้
โอ้ยเอ้ยกูละงู
โอ้ยพี่น้อง ตายเลยพี่น้อง สิได้สันว่ามือนี่พี่น้อง
แค่ที่จับดีๆนะดำปื้อก็ได้
เอาขึ้นมาตึกไหม เอาพี่น้องไปเบิ่งตอนหนุ่มหน้าในตึกแหบานี่
นี่ตึกบ่บุ ดิน ได้เลยจอม ไปเลยไปเลยไป เลย ไปจอม เห็นใช่ไหมครับ โอ้ย
ไปทางนั้นเป็นถุงโอ้ตัวใหญ่แฮะ พี่เจ้าบ่อ้วนปานใดเนาะ
เสียความรู้สึกเลยพี่น้องเอ้ย อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นดำปื้อ มันดำปื้อน้ำหันจับบ่ดี ดำ
มันเป็นร่างแค่เอาหัว เอาปากหันลงแล้วสิ
เกือบพี่ออกเบิดเด้อติ
อุกอ่าง
เอาไหมเอาไหม เอาตัวใหญ่กว่าเก่า
ห่วยบูเกือบเป็นไส้อุ้ย ยังที่เด็ดอยู่ครับพูน
เออเดี๋ยวมันใส่เจ้าของ
แย้งเลยเนี่ยเห็นเนี่ย
เอามาแล้วเปลือมาจับทุกท่าน
ไม่บัดนี้เบิ่งหนุ่มหน้าในแล้วสิ บ้านแหพี่น้อง
บ้านนี้บ่ผ่านครับ เดี๋ยวอู้ ไม่ตอกก็จะมันหลาย
บ่ผาดพะนะเราวะ
ยอดครับ วิถีชีวิตบ้านนา เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็ลงมา
โอ้ ว่านออกไปแล้วทอฝ่ามือเนี่ยแหละพี่น้อง เอางุ่มบาดว่าดำปื้องุ่ม
โอ้ยไฟอยู่ไฟอยู่
ไฟอยู่พะนะเราว่า
อยู่น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
จุดตีน
ไฟปลาซิวไฟปลาซิวอุ้ยไฟอีหลีเลยนะ บุดบุดบุดขึ้นอยู่
สือตัวเก่าพะจัก
โมเมนต์ตัวเก่ามันหันหลึนอยู่ทาง ทำไมอยากเอามัน
โอ้
มันบ่มวน
<laughs> มันสลาด
สลัดตัวนั้นมันสลัดแล้ว ขาดสิได้บินมาขึ้นนกเจ้า ขาดบ่ได้ <laughs> บินเจิดเจิดหนี้ เสียใจขนาดเลย ลุย นับปื้อว่าไม่จิกตีนจิกยังสอยหมูเลย
พลาดอีหลีพี่น้องโตว่าหั่นหนุ่มนาในซื้อมา200บ่ได้โตหั่น ว่าสิมาเอาให้ไล่แล้วว่ะ
บ่ได้กินยังเลย
แต่กล้องก็สิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง งุ่มซอยเพิ่นอยู่
อุ้ย เอียงคือออกเบิดวะ
บ่ทัน
มันมาไกลโผดแฮว ว่านแฮแตกโผด
โอ้ ผ่านแตกโพดว่าซั่น
เสียบไม้เผาเลย เสียบไม้ก็ดีอยู่ เสียบเข้าปากมัน
ซุนอยู่บ่ดำปื้อ
บัวนู่น
บ่ซุน
สุดเลย
หนุ่มดำปื้อว่าบ่ซุน
โอ้ดับปื้ดับปื้ดับปื้
ฮึ
ทีเด็ดดับปื้จิกตีจิกตี
ตัวเก่าอ่ะ
อุ้ยแบบเดิมแบบเดิม
ยันโพด
หลุดแบบเดินบ่เอาเด้
อีหลีแบบเดิมเลยจิกจิกตีนเลยมือกล้อง
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่ จิกตีนดีทางดับปื้มันจิกตีนคือเมื่อ
ปลุกปลุก
โอ้โห
ปลุกบ่ต้องเกี่ยวบ่เกี่ยวบ่ต้อง
อุ้ยเอาหน้า
เอาอยู่บ่เกี่ยวกับปลาดุกลาดตัวใหญ่ก่อน
เดี๋ยวมันหยุดอย่าจมดินไปเลย เอาเองใช่ป่ะ
โอ้โห
แบบว่าฮักยังเลย
อย่าให้เด้
แบบบ่หักเงียงเลย
ตวดขึ้นมาจะว่า ให้งากๆว่าแนวได้เงียงปลาดุก
จิกรอบเลยมือกล้องจิกรอบเลย
นี่คางนี่
ใส่ปลาดุกอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่นี่
หือ
มือรวยๆเลยนี่
ใช่ปะ
มือรวยๆเลย
ใส่ มุดแล้วพี่น้องมุดแล้ว ดากฟูงร่องเลย ได้อยู่บ่ดำปื้อเจ้าว่า
ว้าว
ได้แล้ว
ตัวเดิม
ได้แล้ว
ตัวเดิม
เดี๋ยว
โอ้
ดอกนี่ <laughs> เอาดีๆก่อนเอาดีๆก่อนดอกนี้
พันเสือเลยพี่น้อง โอ้พันเสือเลยพี่น้องมานี่
ตัวนี้แก่ง่ายหลาย
โอ้ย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 
บเล่นแล้วครับ บเล่นแล้วครับ
คันรุดบาทนี่ผมขึ้นน้องดีได้บาทนี่
ขึ้นน้องแล้วครับดอกนี้ ไม่เล่นแล้วจ้า มาแล้วครับบัตรนี้
โอ้
ตัวนี้อ้วนนะตัวนี้ ตรงหำยาวซื้อนะ
คนละตัวบ่นี่ครับ
คนละตัว
หรือเปล่า
คนละโตคนละโต
โอ
ตัวนั้นมัน้หม่ำอะไรอยู่
ตัวว่าหันหน่อยกว่านี่
คักๆพี่น้องคักเบิ่งบรรยากาศน้องพี่น้อง แผนกดังไฟกำลังดังพี่น้อง โอ้
ตัวเล็กไปนิดหน่อย
มาไทยเบิ่งโอ้
ของจริงพี่น้องของจริงของจริงอู้ซ้ำแขนเราเว้ย
ตัวนี้ตัวใหม่ด้วยนี่
เท่าไดก็ตัวนี้
ห่วย แล้วเปื้อซื้อมาอะไรกันตัวนี้ หลงครับแล้วเปื้อเป็นผู้ซื้อมา เผาปลาคอใหญ่นี่ คือบลงมากเลย
โอ้ยแบบหอดไหม
โอ้พี่น้อง
หาเนี่ยไปอิงให้ไอ้น้อง ฟ้อนให้
เดี๋ยวไปให้หนุ่มนาในเพิ่นเผาปลาจักหน่อยก็ได้พี่น้องพอกันบรรยากาศตอนรับประทานพี่น้องมานี่ คือสิขึ้นน้องกันละบัดนี้ ไปพอกันตอนรับประทานเสียบไม้ได้ป่ะครับนี่
เสียบไหมครับ
นี่
โอ้เสียบไม้พอคอใหญ่ยืนขางหัวได้แล้วเดี๋ยวมือรวยลงหันนี่ <laughs> โอ้เสียบไม้พี่น้องคุณ บรรยากาศ อันนี้ตัวน้อยพี่น้อง
ตัวนี้ตัวน้อย
นี่บ่มาเฮ็ดไว้สุดเฉพาะบ่นี่
ไม่เห็นใบเตอเสียเอกมาก
โอ้
ไม่ก็ได้ครับ
วันบ่วงได้พี่น้องนี่
แต่เสียฟาร์มง่วงเพิ่นมาเล่นน้ำ
อุ้ยตอนนั้นบ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้เด้
บ่หัน
ตอนเสียเอกมากบ่ได้ไง จะมือสิไปทายถ้ำ
บ่หันก็บ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้คนละ
โอ้ คักพี่น้องคักคัก
ครับ หักบ่ครับ
คนละตัวอยู่
<laughs> เอา
มาครับพี่น้อง หอนย่ำกินแล้วครับบัดนี้ ดัน แนวเคียงขางเคียงคู่กับผักติ๋วกับใบกระโดนครับ พอดีเถาพอลงมาเคียนขั้วอีกหมื้นี้ ใส่น้ำกันเลยเขาเที่ยงมันกินแล้ววะ ดันครับบ่หลายดันดัน มาเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อนหลายแฮะ
หลายไปหลายครับ หน่วยตรวจการเพิ่น
โอ้หนุ่มดำปื้อคือสิหิวข้าวแรงเนาะบ่ปากเลย
มันปืนทั้งทางเอาทั้งเอา จับของปลาก็บ่ดี บรรยากาศบ้านนอกของหน้าครับ
ผักติ๋ว
คักเป็นคัก
โอ้หนุ่มดับปือ คักว่าหนุ่มดับเตอร์ ปลาที่เหลือเฮ็ดจั่งใดนี่ค่ะ เรามีเมนูต่อไป
ปลาที่เหลือเขามีเมนูต่อไปครับรอติดตาม เด้อ FC เอ้ย
เขายังนกตายอยู่
ลงยัง
นกนี่นะ
ลงกันน่ะ ให้มายิง
บ่จัก
เอา ยิงแล้วเอาบ่ได้บ่
หาบ่เห็นนะถ้าเบิ่ง
บ่ลงเอามันลงอยู่ในกอไผ่
โอ้
หอยโจร
โอ้คักพี่น้อง
ลงไปเอาลงไปเบิ่ง
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว
สิได้เด้อ
อืม
ปลาไข่ปลาไข่
เงา
ใส่ยกขึ้นมึงดูน้ำปื้อปลาคอใหญ่ มีไข่บ่
มี
โอ้
ลง
อืม
คัก
โอ้คนลุกกอไผ่เลย
อืม
บ่ไข่
ปลาไข่เบิดแล้วเนาะ
ตัวนี้ไข่ตัวนี้ไข่
ส่วนมันปลาหนาไข่บ่
ตัวนี้ต้นปลาคอใหญ่ก็บ่ไข่เลย
มื้อแลง มีเมนูอยู่บ่มื้อแลง คุณหนุ่มนาใน
มีครับ บ่ทันบอก
โอ้ เซอร์ไพรส์
ไม่ใช่ ใช่บ่
<laughs> ปีกอยากออกเลย
ตายแล้วสอง ไก่
ยักไปยังพี่น้องเอ้ย
กินโหลดจ้ะ
แต่พอเอามาหยุมใหญ่โหลดแล้วมันตายดอกแล้ววะ สาวไปทางหลังมันแนวกินกับเบิดแล้ววะ สาวไปถือใบหยากิ้วใกล้อ่าเลย
ผักกับ กับอีกกับแกมหนึงนี่เราไปส่ง
ขายน้ำผสมบ่ลงมาเว้ย
ลืม ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้
เอ้ยแก้ว
ย
จำจนซุปคำเขา
แม่นตากล้องกินนี่ได้สามคำอิ่มอยู่ดอกนี่
โอ้ ไข่มันบ่พอ
ใช่
ลงไปจงให้ไข่
โอ้พี่น้องไข่ปลา อายหวนๆอยู่
อุ้ย นี่ของแท้
กินเป็นอยู่บ่
เด็กน้อยกินบ่ได้เดะ
ไข่ปลา กินอยู่บ่ น้ำปืดเกิดมาเพื่อกินไข่ปลาเกิดเนาะ
สองอัน มาไกลหน้าก็ มาถึงได้ดิ
ไหนลงหันเด้อ
ปลาน้องนั่นอยู่ตัวยัง
น้องอะไร น้อง
อ๋อ
ห่างกันเนี่ยบ่บ่
แต่บ่
มันเอาไปได้
ไปลงจักเทื่อ
เพราะว่าเอาหม้องมากลางเขาว่า
มันหก
เอาน้ำ
เดี๋ยวจังมือขอยเอาหม้องมากลาง
ใบใหม่มัน
อันนั้นมากวดเอา
ใบใหม่มันหลายเลย
แนวกวดนะ
ก็บ่ได้ดอกกวนไปใหม่ก็ไล่ก็ดอก
บ่
มองไป ไม่ร้ายไม่ร้ายหก
สูบเอาแหล้วบัด
อืม สูบออก
บรรยากาศดีแรงพี่น้อง
ต้องเบิ่งสถานการณ์มันจริง
น้ำมันไหลบ่พ่อ
บรรยากาศดีแห้งครับ สุดยอดครับพี่น้อง
มันบ่ไหลคักก็พอ
เยี่ยม
เอาโอเคครับพี่น้อง พอเราอยากกินบ่เต็มที่มันไหนเราอยากอายบ่ได้บอกเราไปถ่ายคลิปแล้วมานั่งกับถ่ายโลด <laughs> เอากันฝากกันมากเมนูนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิติดตามคลิปต่อไปของหนุ่มนาใน สำหรับมื้อนี้ฝากตอนพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ